พวกเนี้ยเอาตามเลขพวกนี้เลยเนี่ยเอาตามเลขพวกนี้เลยเข้าได้
โอ้ก็สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวผม บูมซ่าซ่า ทีวีฮะ ก็จะ
ฮะฮะฮะ เมื่อบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนเอาใครนะ แมปของไม่ต้องสร้างห้องหรอก
ซาสึเกะไอจังโอ้ห้องเต็มตุงโกตอนนี้ 15
พี่อาร์ต พี่อาร์ต
เข้าอยู่
ไอเอเชีย เอเชียนั่นแหละพี่อาร์ตเข้าไอห้องนี้ด้วยพี่อาร์ต อันเนี้ย
ไม่เข้าห้องอะไรเอเชียหรืออะไร
เอเชีย
ใครเข้ามา
ZBING อ่ะ
อ๋อ
เราเข้าก่อนก็เลยนะ
เข้าแล้ว
โอเค
ใครสร้างวะไม่มี
เบสเข้าแล้วค่าเข้าแล้ว
นารุโตะ
เออ
ดูนารูโตะดิ
เนี่ยสกิลวัน
เบสจะบอกนะเองเข้าห้องคนละห้องกับพี่ อ้าว ทำไมไม่เห็นมีเบสเลยอ่ะได้ไงมีละ ไหนวะ
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เลย
เอาผมได้อัดคลิปไหม
อ่า
นะครับนี่คือบีบอย
เดี๋ยวมึง
โอ้โหแต่หน้าตาตากูเลย
นี่บอกมาเด้อ
โอเค
เดี๋ยว
แก๊งตัวปลอม
ดู คุณ
เอาดูนารูโตะดีกว่า
นี่ไงเมื่อกี้เห็นนารูโตะอยู่
นารุโตะตาย
นารูโตะ
แล้ว
ไม่พี่ไม่แบบ
ไหมพี่ไหม
พี่ไหม
เอ้พี่ไม่เออ
เอ้ยชนะให้ได้นะคุณไหมตายมึง
ตาย
เอาใครอีกใครอีกเออ player เร็วๆ
Player 9108
917
ตัว108
9108
เอาพี่917
player นะ
นั่นแหละ
อ๋อมันคนละคน
ควร
กดเลยกดเลยกดดิเออนั่นแหละชนะ
ชนะเออ เรียบร้อย
โอเค
ไม่ บ้าเออชนะแล้ว เสียใจไม่บ้า
อันนี้ก็ cast เกมอะไรนะเดนรันใช่ไหม
ดูคุณใช่
พีอาร์พีอาร์อยู่ไหนวะ
ถือกระเป๋าถือกระเป๋า
เห็นพีอาร์ละ
เดี๋ยวกินอะไรนะ
เดี๋ยวว่ายน้ำเดี๋ยวว่ายน้ำไปก่อน
มอไซค์มอไซค์
มีเวลากดฮะไม่ต้องห่วง
อ่าน้ำแดดแดดแดด
เดี๋ยวว่ายน้ำไปก่อนครับ ว่ายน้ำครับ
อืม ก็มันลงไปหมดแล้ว
ลงแล้ว
หนูก็ลงแล้ว
ลงไปเหยียบไม่โดนนะ
เรียบร้อยชนะ
เหยียบไม่โดน
ไปทางไหนกันอ่ะ กูตกใจหมดเลยหายหมด
มึงเสียวไหม
อ๋อฉันนี่ยืนขวางกูไอ้สัตว์
ใครอ๋อ
ตกตายเลยนะ
เห็นใครอยู่ตรงโน้นไม่รู้
ยืนอยู่นั่นแหละยืนขวาง
เบสเบส
ตกตายเลย
เรา
ไงพี่ไก่ฮะ โอ้ก็ต้องขอโทษนะครับที่พูด คำหยาบครับคุยหยาบ
เบสเบสเอาเบส
ต้องขอโทษนะฮะ
ไปดิ
อยู่กับเบสแล้วเดินเดินเบสก็เลย
ดีไปก็เลยเออนั่นแหละ
คุณเบส
เออเบส
เตี๋ยเบส
กากา เจเบส
ไหนพี่โอได้ยังพี่โอ
ไม่พูดละ
ได้ไหม
ยัง
มาพี่โอมานั่งนี่ดิมานั่งด้วยกันดิ
เดี๋ยวว่ายน้ำมา
เบสเอา
โอ้เห็นในเบสแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
เขาจะเดี๋ยวไปเด้อ
เฮ้ยมันไปหมดแล้วคนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนั่งแดดไป
ขอเพิ่งเอง
แดดไปแล้วแหมแหม
ว้า นินจาแมวนารุ
แหม
18 บวก
ขอสงสัยมัน ทำไป
เบสมันกระโดดเร็วๆอ่ะตึกตึกเหมือนพี่บัว
ไม่ได้เขาไม่ถนัด เฮ้ย โอ้โหคุณบูมไปแล้ว
เออ
ว่าอะไรต้องตก
ฮะอาซาอาซา
เดี๋ยวอาซา
อาซาเพิ่งผ่านมา
เดี๋ยวอาซา อาซากำลังก็ลง ไปปุ้งไว้เออนั่นแหละประมาณแบบนั้นแหละ
ไปเลย
เอาไปเอาชนะ
ไปเลยเดี๋ยวชนะครับโยพี่อาร์ตเต้นด้วยเต้นด้วย
มาแล้ว
ไม่ต้องละ
เดี๋ยวผิด
W
แล้วมึงยืนรอทำไมเนี่ยมึงไปวิ่งอ่ะ
ฮะ
มีใครวิ่งเลย
มี ไปแล้วครับ โยโย
ไอ้บุมถือกระเป๋าเต้น
โหดแล้วโหดแล้ว จะไม่ไปบ่
เบสเราร้อยสถานการณ์เงียบก่อนเนาะ
อืม
งั้นเรา ไปพร้อมกัน
อาร์ตเต้นก่อนอาร์ต
อยากเต้นไม่อยากโชว์ เอ้ยบุมเต้นบีบอย
เดี๋ยวนี้ก็เต้นมา
ไปแล้ว
ไปแล้วไปก่อน
เอากูตายก่อนเลย
ทำไมตายวะ
พี่ตายแล้วบ่
กระโดดไม่ถึง
จะกู นั่งมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปด้วยกูไปด้วย
นั่งวัวไทย เบสเบสสี่เบส
ปรับ เย้ ชนะครับ
ชนะทุกคนเลย
ทำไมกู <gasps> ไม่กูได้เป็นกูจะไปฆ่าตัวตาย
โย ชัดเจนพี่อาร์ตดูชัดเจนพี่อาร์ต
ใครกดวะ
เอ้า ไอสัตว์นี่ไม่กดดิ
นี่นั่งเต้นเฮียแล้วพี่ก็ ทำแล้ว
พี่อาร์ตอยู่ไหนพี่อาร์ตใส่หน้ากากพี่อาร์ตเป็นคนกดบ่
ไม่ไอเบสเดี๋ยวคนกด
บ่
พี่กระโดดลงไปแล้ว
ตายซะ
โอ้ยเหี้ย น่ารุด
บายบาย ขออภัยที่มันหลุด
อ้าวกูตาย เดทเลย
อย่าเพิ่งกดนะไอ้เหี้ยนะ
เดี๋ยวเข้าก่อน
ดูตูดนั่นตะเกียบ ต้องดูตูดดีเบส
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตูดเดเบสอยู่นี่ไงเจอแล้วครับ เฮ้ยด้วยขอโทษที่พูดคำหยาบและทะลึ่งนะฮะ
ไปเร็วๆเร็วๆมันไม่ไปสักที
ถ้าใครดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไว้ด้วยนะครับ
ไป
ไป มา รักจะตายแล้ว
ตอนนี้ ก็ ไปเลย เอาไปเลยโย
ไอ้เหี้ยมันกดทำไม
ไอ แล้วโต เธอด่าไหม
ตับมืออะไร
ไม่ได้แล้ว เหี้ยนั้นน่ะเหี้ยนารูโตะ
คนตีนเนาะ ตามนี่ไอ้นารุโตะควายเอ้ย
โตเขียนไง
สระอาไอ้เหี้ยสระโอมเขียนไม่เป็นหรือไง
โต
ด่ามันดิ
นายนายนาย นายเป็น
กูไม่ไป
อีห่านารูโตะมึงยึดเปิดตรงนี้
พี่กระชา เล่นในคอม
ยี่ตายแฮนแฮนแดดแดดแดด
ปัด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 เฮ อาร์ตเฮอาร์ต
ไปอยู่กันเป็นพวกอยู่กันเป็นพวก
เฮอาร์ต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 
ไปเอ็งอย่าไปดิเบสอย่านั่งกลางขาดิ
เอาไอ้กล้องมาเบียดเขาเรา
ตายเสมอ
อยู่กันเลยอยู่กันเลย
เนื้อกินปากก็ไม่อยาก ที่
เอกไปแล้ว
พี่โอได้ยังพี่โอ
ไปดูด้วยว่า
พี่โอได้ยัง
เนาะ
อะไร
กระโดดไม่ถึงอ่ะ
ก็อยากกระโดดก่อนวะ นิดมา
หมดหรือยัง
ยัง
พี่อาร์ตหลุด
โอ้
เหลือสองคน
อยู่ด้วย ไปเลย
เอาเฮ้ย
อ่ะ กู ทำไม
กูยังไม่หลุดหลุดเลย
แล้วก็หลุดแล้ว เลยไอ้กล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยบูมไทยแลนด์อย่าแกล้งนะเขาขอเหอะ
ไม่ได้หรอก
ลงไปดักหน้า เลย
ไอ้พระเอกมันจะชนะแล้วใครวะ
ไปตายซะ
คิมเฮดดี
เรื่องเคลียร์มึง
เฮ้ยคิดผิดเฮ้ยกดผิด ไม่ห้ามกดเลยครับโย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  หลุด ไม่นะ
พี่อาร์ตล่ะ
โอ้ไม่นะ
ไอ้บูมหลุด
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับ